Hi Vogue Thailand เลน่านะคะ วันนี้เลน่าจะมาแชร์ลุคของเลน่าว่าเลน่าใส่อะไรบ้างในหนึ่งสัปดาห์นะคะ กับ seven days seven look ของเลน่าค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลุคแรกของเลน่าลุควันจันทร์นะคะ ซึ่งลุคนี้จะ inspired by the office day เพราะว่าเลน่าก็จะเป็นเอ่อเลน่าคือดีไซเนอร์ซึ่งเราก็จะต้องเข้าออฟฟิศด้วยนะคะ แล้วก็ชอบแต่งตัวอะไรที่มันใส่ไปออฟฟิศได้ แล้วก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อนได้ เพราะว่าชุดมันก็จะแบบมีความเป็น fashion อยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเลน่าเอง ชื่อว่า Mix Gals ค่ะ ก็จะเป็น crop blazer mini skirt แล้วก็เสื้อข้างในก็จะเป็นแบรนด์ของ Ursun Sun Iris ค่ะ เป็นแบรนด์ของ Australian I think แล้วก็จะมีกระเป๋าค่ะ ก็จะสไตล์กระเป๋า Chanel เป็นสีที่แบบใกล้เคียงกันค่ะ แล้วก็รองเท้า Chanel เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบกระเป๋าแบรนด์ไหน รองเท้าก็ต้องแบรนด์นั้นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลุคสองของเลน่าลุคของวันอังคารค่ะ ลุคอันนี้จะ inspired by Sweden ค่ะ เพราะว่าเลน่าเป็นลูกครึ่งสวีเดนนะคะ สไตล์มันก็จะเป็นสไตล์แบบ maxi dress ใส่แบบชิลๆค่ะ แล้วก็สีอันเนี้ยเราเหมาะกับกระเป๋าสีดำที่เราเลือกมาวันนี้เป็น shoulder bag ค่ะ แล้วก็รองเท้า sneaker ชุดอันนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปทะเลได้นะคะ หรือว่าอย่างใส่กับ sneaker ก็ใส่ไปเอ่ออยู่ในเมืองกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเลน่าเช่นกันค่ะ ชื่อว่า Sit Studio เดี๋ยวจะ launch เร็วๆนี้ค่ะ โอเค guys ถึงลุคสามแล้วนะคะ วันพุธ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบชิลๆนะคะของ uh, inspired by business casual ด้วยความที่เลน่าเป็นคนที่ต้องวิ่งทำธุระเยอะนะคะ เราก็จะใส่ชุดที่มันสบายแต่ก็ยัง stylish เป็นสไตล์ของเลน่ากางเกงตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของเลน่าเหมือนกันของ Mix Gals ค่ะ แล้วก็เสื้อซื้อมาจาก ไอ จี Shop จำไม่ได้นานมากแล้ว แต่เลน่าเป็นคนที่ชอบเก็บเสื้อ basic ไว้ค่อนข้างเยอะใน wardrobe ของเลน่านะคะ จะมีเสื้อ basic เยอะ เพราะว่ามันมันสไตล์ได้ง่าย mix and match แล้วก็มันไม่ out of trend ค่ะ แล้วก็จะสไตล์กับรองเท้า Dior ค่ะ ที่ว่าค่อนข้าง รองเท้าคู่นี้มันจะเหมือน Converse อันนี้ก็จะใส่สบายแล้วก็ง่ายค่ะ แล้วก็จะมาที่กระเป๋าค่ะ กระเป๋าอันนี้ก็จะเหมาะกับ คือเลน่าจะเป็นคนที่คิด detail หลายอย่าง อย่างเช่น กระเป๋ามี detail silver หูฟัง silver มันก็จะเหมาะกัน คือเราจะคิด detail เล็กๆอย่างเสื้อกับ หมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดูลุคแล้วถึงแม้ว่าลุคมันจะ casual แต่มันดูมีอะไร เนี่ยค่ะ ก็เป็นลุคของวันพุธของเราสาวลุย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงลุคที่ สี่ แล้วนะคะ ลุคของวันพฤหัสค่ะ อันนี้ก็จะ inspire มาจากลอนดอนค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเลน่าไปทำงานที่ลอนดอนมาค่ะ ก็อยู่ที่นั่นเยอะ ก็เลยต้องซื้อแจ็คเก็ตนะคะ ก็เลยซื้อไปซื้อไปเลยทั้ง winter outfit อันนี้เลยค่ะ เริ่มจากรองเท้านะคะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้า Prada ค่ะ เป็นบูทนะคะกางเกง อันนี้เป็นกางเกง leggings ค่ะ กางเกงออกกำลังกายค่ะ ของ Adanola ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เลน่าไปทำงานที่นู่นมา แล้วเขาก็เลย gift มา ตัวนี้ใส่นุ่มแบบสบายมาก แล้วก็แจ็คเก็ตค่ะ แจ็คเก็ตก็จะเป็นของ Prada เหมือนกันค่ะ เป็นน่าจะเป็นคอลเลกชันของ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราก็มาที่เสื้อ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อโปโลของ Revol ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ แล้วก็กระเป๋าอันนี้สามีซื้อให้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าซื้อที่ไหน แต่ว่ารู้ว่าเป็นวินเทจแล้วเป็น คือเลน่าอยากได้กระเป๋าแบบ silver มานานมาก เพราะว่าเห็น Matilda Djerf the influencer เขาใส่ก็เลยแบบต้องได้มา แล้วก็หา thrift มาได้ก็เลย happy มาก อันนี้เป็นกระเป๋าโปรดของเลน่าซึ่งจะใช้เวลาเดินทางเพราะว่ามันใหญ่ดี แล้วก็สุดท้ายก็คือแว่นตาค่ะ แว่นตานี้ก็เป็นของ vintage เช่นกันค่ะ ของ Chanel ค่ะ ลุคก็จะมีประมาณนี้นะคะ all black for fall ค่ะ นี่ก็จะเป็นลุค Friday ของเลน่านะคะ ลุคนี้จะ inspired by the fall as well เพราะว่าดำทั้งชุดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็เราแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเราก็จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน เราก็จะชอบแต่งตัวอะไรที่มันแบบ fierce ๆแต่ก็ยังมีความแบบสบายๆ เพราะว่าเวลาอยู่ไทยเราชอบอะไรที่มันแบบ move ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเราออกไปกินดินเนอร์กับเพื่อนแล้ววันศุกร์รถมันติดใช่ไหมคะ บางทีเราต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากกางเกงเลยนะคะ กางเกงเป็นแบรนด์ของ ไอ เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของเลน่าเลย เป็นแบรนด์ Australian แล้วก็รองเท้า Giovanni Rossi อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่เลน่าใส่ตลอด ถ้าเกิดเลน่าจะใส่ high heels ก็จะเป็นคู่นี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสี transparent แล้วก็ใส่สบายไม่กัด แล้วก็กระเป๋าค่ะ กระเป๋าเป็น Givenchy อันนี้เลน่าซื้อมานานมากแล้วแล้วก็เป็นแบบ my staple bag ที่แบบกี่ปีกี่ปีก็ไม่เบื่อค่ะกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ เราก็จะจะสไตล์กับ corset เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่ corset เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบรัดหุ่นดี แล้วก็ทำให้เราแบบโชว์ feminine side ของเรา อันนี้ก็จะเป็น my girls night out look ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลุคที่ หก แล้วนะคะ ลุควันเสาร์ค่ะ อันนี้ก็จะ inspired by the beach เพราะว่าเป็นอะไรที่เลน่าชอบไปเที่ยว beach ค่ะ ก็เลยอยากจะโชว์ลุคที่ถ้าเลน่าไป beach แล้วจะใส่อะไรมั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคแบบดินเนอร์ตอนกลางคืนนะคะ จะมีรองเท้าส้นสูง อันนี้เป็นแบรนด์ของ Naked Bites ของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เหมาะกับกระเป๋าเล็กๆ อันนี้คือจริงๆ ใส่อะไรไม่ได้นะคะ อันนี้ <laughs> แต่ชอบเป็นคนที่ชอบ mini bag มาก แล้วก็ชอบสีอันนี้ อันนี้ได้มาจาก เพื่อนกลุ่มเพื่อนของเลน่าค่ะ ตอนอครบ อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ชุดนี้เป็นเซตนะคะ อันนี้ก็มาจาก ไอ เอ็ม จี เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลุค pink pink เพราะว่าเราไป beach เราก็ต้องสดใสค่ะ ก็จะแตกต่างจากวันอื่นๆของเลน่านะคะ อันนี้ก็มาถึงลุคสุดท้ายแล้วนะคะ ลุคของวันอาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุค date night ของเลน่าค่ะ คือเราไม่ค่อยได้ไป date night หรอกนะคะ เพราะว่าเอาตรงๆเลน่าทำงานวันจันทร์ถึงวันวันอาทิตย์เลย แต่ว่าถ้าเรามีเวลาวันไหนนะคะ เราก็จะไป date night กับคุณสามีค่ะ ก็จะใส่อะไรที่มันเต็มๆหน่อย เพราะว่ามันนานๆทีที่จะได้ใส่อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด คอลเลกชันใหม่ของเลน่านะคะ เป็น dress ชื่อว่า Livia จะ drop เร็วๆนี้นะคะ เป็น um, if you ask me, probably my favorite ตั้งแต่ทำแบรนด์มาค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่เดิม Giovanni Rossi ค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นรองเท้าโปรดของเลน่าใส่ได้กับทุกลุคจริงๆค่ะ And then lastly, this Granny Treasure bag อันนี้ได้มา thrift มาจาก จาก Instagram ค่ะ อันนี้ก็ถูกมากแต่คือกระเป๋าเขาน่ารักมากสวย แล้วก็แบบพอเจอก็คือซื้อหลายใบมาก เพราะว่ามันหายากค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ hoop ค่ะ คือถ้าสังเกตดูเลน่าจะใส่ hoop มาทุกเกือบทุกลุคเลย เพราะว่ามันเป็น signature ของเลน่าจริงๆ เวลาเลน่าไม่รู้จะใส่อะไรก็คือใส่ hoop เพราะว่ามันใส่ได้ มันใส่ง่ายแล้วก็ใส่ได้กับทุกทุกลุคได้จริงๆค่ะ แล้วนี่ก็คือลุคทั้งหมดที่เลน่าใส่ใน หนึ่ง สัปดาห์ seven days seven look ของเลน่านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ